เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน เช้านี้นึกถึงคำที่ว่า หลายคนเลือกที่จะไม่พูดอะไรเวลาที่อารมณ์ไม่ดี วิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้เยอะเลยทีเดียว ปากเรานี่สร้างกรรมได้ใหญ่สุดสูงสุดเลยนะถึงอนันตริยกรรมได้เลยนะ คือยุยงให้สงฆ์แตกแยกกันเนี่ย นะลงอนรกอเวจีได้เลยทีเดียว หลายคนเลือกเลือกที่จะ ไม่พูดอะไรเวลาที่อารมณ์ไม่ดี วิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้เยอะ นะหรือว่าปากเราเนี่ยอย่างพระเนี่ยสามารถอาบัติปาราชิกได้ ด้วยปาก นะเพียงแค่ใช้คำพูด นะอวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตนว่าตัวเองมีคุณพิเศษแต่ทั้งๆที่ไม่มี ปากนี้ก็สามารถทำอาบัติปาราชิกได้ ปากนี้ก็สามารถทำอนันตริยกรรมได้ ปากของเราเนี่ยโยมสามารถสร้างกรรมได้มากมายแบบชนิดที่น่าตกใจกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเขาคงไม่ว่าเราเป็นใบ้ถ้าหากว่าบางสถานการณ์ เงียบไว้เนี่ยดีที่สุดแล้วโยม เมื่อคนที่ไม่ดีชวนกันวิจารณ์บางเรื่องที่ เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงในเรื่องนั้น แต่มีบุคคลที่เสียหายจากคำพูดของเราไปแล้วเนี่ย บางทีก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะว่า มันก็เป็นวิบากกรรมที่ บางทีเราก็ร่วมในการสนทนาในการเสวนาในการวิจารณ์ นะซึ่ง เราไม่ได้รู้จริงในเรื่องนั้นจริงๆดังนั้นท่านทั้งหลาย หลายคนเลือกที่จะไม่พูดเวลาที่อารมณ์ไม่ดี วิธีนี้ก็เป็นวิธีป้องกันบาปกรรมจากปากได้มากทีเดียว วันนี้หลายคนที่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย ว่าทำไมเนาะ ชีวิตเราเนี่ย มันมีแต่คนใส่ร้ายมีแต่คนใส่ความ ทำดีกับเขาเขาก็ไม่ดีกับเรา นะจนโดนบูลลี่โดนเหน็บแนมโดนอะไรเกี่ยวกับคำพูดคำจาทำให้ชีวิตเนี่ยสะเทือนตลอดนะเราก็พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาจนเติบโตจนบัดนี้ บางทีเราก็ใช้ปากของเราในการสร้างกรรมไม่ใช่น้อย โดยที่บางทีเราก็เพียงแค่สนุกปากแค่มันปากและแค่ตามพวก สุดท้ายก็สร้างกรรมจากปากกันไม่ใช่น้อยทีเดียว นะก็ฉันเช้าเสร็จเช้านี้ก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อยนะก่อนที่จะได้ไปทำกิจอื่น ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับการระมัดระวังเรื่องการใช้วาจา สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ อายุวันโนสุขังพลังเทิน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขกับการทำงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทุกๆท่าน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจขอให้ปลอดภัยในการเดินทางทุกๆคน